เฮียเน็ตเวท ติดไฟติดไฟเปียงเอ้ย10ก็ได้120อ่ะมีไหม เอาเขาตีเนี่ยเขาแม่งเยอะเกินอ่ะ
ขายไม่ออกพี่เขารอราคาดีดลงอย่างเดียวเลย
ไอ้เป๊ปช่วยคิดชื่อดิใครวะ
อื้อหือ คิดไม่ออกเลยพี่
อุ้ยสลาตันไหวเฮีย ไอ้เฮียไม่เห็นมีใครได้เลยว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ย
บ้าจัดอะ ซาตันอะ
เฮ้ยคุณซับใครนะครับ50 บาท
เปิดไม่ได้อ๋อซาตันเปิดแล้วมันเอาเข้าการ์ดมาทำไมอะ
มีไหมวะ โมราต้า
พี่ไปใส่ตรงไอหา stat 120ก็ได้พี่
ไอตัวนี้มีคนขอซื้อเท่าไหร่นะเป๊ป
คันนาเหรอพี่ ไม่มีเขาไม่ได้เสนอมาครับพี่คันนา
ใช่เหรอ
ว่าแต่เราเปิดไปอยู่ที่4,000พี่ เปิดไปที่4,000
ไม่มีใครขายอะ โกเมส เนี่ยถ้าซื้อพวกนี้ได้คือได้ทุกตัวเลยอะไอตัวบนๆเนี่ยตัวล่างๆพวกเนี่ย คือเอามาตีอะเป๊ป
User left your channel.
ร้อยเนี่ยมึงดูดิ
อืม
แต่ว่าเงินเอ็มมันไม่อัพอะโหลูนี่เฮียลูนี่ก็มี ตอเลส120 22 ยูเยอะเหรอ พิมพ์อะไรนะ อันนี้เหรอ120เหรอต้องใส่
ใช่พี่ใส่เอาเลย120ครับพี่
แล้วบวกต้องเป็นบวก8ใช่ปะ
บวก8หน้าหลังพี่
แล้วอะไรต่อแค่นี้เหรอ
แค่นั้นพี่แล้วพี่ลองกด search ดูเลยครับ
มันมีแต่ตำนานอะเด
งั้นพี่เอาบวก8ออกไหมงั้นอ่ะ
ไม่ถ้าไม่เอาบวก8ออกมันก็เป็นแต่ตำนานอะเด
เออว่ะ ต้อง120หน้าหลังพี่
อ๋อ อ๋อนี่ไง ไอ้เหี้ยพวกนี้แต่ตัวแพงๆต้องเลื่อนลงมาข้างล่างปะ
ลองกดติ๊กที่ดีคำว่ามูลค่าได้พี่
นี่ไง เจอแล้วนี่ไงถูกๆเนี่ยถูกจัด
อืม
หนึ่งตัวนะตัวนี้หนึ่งตัว130
บีก็เช็คนะ
เช็คถูก BTB
พี่เชลซีป่ะพี่เมื่อกี้ที่ดู
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมพี่
250 300เองเหรอ อันหนึ่งนะงั้นเราต้องติ๊กปีด้วย22 21 แคปเชลซี
BTB
BTB BTB อ่ะแค่นี้ เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็มีแต่ตัวเนี้ยถูกสุดแล้วนะตอนเนี้ยเช็ค พี่จะเช็คนะ ดูหา121ใช่ไหม121อ้าวทำไมผมเลือก21ไม่ได้วะ
พี่ต้องเลือกอันหลังก่อนครับพี่
โถแพงว่ะ121อ่ะ เริ่มแพงแล้วอ่ะ เอา21ออกเหรอ แพงแล้วอ่ะ
แพงพี่ตั้งแต่21ไปก็เริ่มแพงแล้วพี่
เนี่ยแพงแล้ว แพงแล้วครับ
ผมตีไป4 ชั่วโมงครึ่งอะพี่บวกสามเลยตอนนั้นอะ
กูจะทำให้บวกสี่มึงไม่ผิดหวัง
กับ ไม่เคยผิดหวังอยู่แล้วพี่ ตีวัดดวงอะตีหลอดจิ้งหลอดจิ้งหลอดจิ้งอะ
22อยู่ไหนวะเนี่ย
LN ด้วยไหมพี่
เออ LN นะถูกเออ LN LN ไม่มีแล้วปะ ไม่มีแล้วนอกนั้นแพงจัดเลย
อาเซบี้บวก8 120มีขายอยู่ครับ300,000เกียร์สแตทมั้งพี่มัน120
อืม300,000 120 121มีตัวไหนถูกๆบ้างวะ
เออมันต้องใช้121อะดิ
อืม121มีตัวไหนถูกๆบ้าง
ดีอาร์พี่ขายไปยังพี่
มึงดูดิ มีคาวาฮาว 120เนี่ย
<laughs> ยังอยู่ด้วยวะ
เอามาตีได้นะกูว่าคาวาฮาว
แล้วแต่พี่
ดีอาร์ตหรอ เชียดีอาร์ตมันขายได้นะเว้ยต้องรอเอ็มมันตกอ่ะดีอาร์ตอ่ะ
เออราคาถ้าราคามันลงมันขายออกแน่ครับ แต่มันไม่ลง
แต่ยากว่ะ
มาแล้วเว้ย
โหเฮียเป๊ปสัตว์ เฮีย
ตอนผมตีผมคิดแค่ว่าถ้ามันจะติดมันก็ติดพี่
5 ล้านล้านอ่ะ
พี่ลี่บอกทีเอสครับพี่
ยังไม่ว่างมึงดูสิสัตว์กูว่างไหมล่ะ
<laughs>
ไอ้เฮีย มึงดูเดี๋ยวกูว่างปะเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ปะ
เออผมดูนึงนะพี่ บวก4เต็มหลอดมันอยู่ที่64%แล้วพี่ซัด3หลอดมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบ30-40%พี่
ฮะ มันน้อยจังอะน่ากลัวชิบหายไอ้เหี้ย
ถ้าเต็มหลอดอ่ะมันคือ60% 3หลอดก็ประมาณ30-40%พี่
4ยังติดมาแล้วไอ้เหี้ย
ถูกพี่ชาย เน็ตเวทมึงอยากขึ้นเป็น The Moment บวก5ป่ะมึงมองตา
มึงอยากขึ้นไปบวก5ป่ะ
เออ The Moment บวก5ด้วยมึงมองตาดิ
สัตว์เสียวว่ะ
37.12 เปอร์มีคนคิดมาแล้วพี่
ไปเลยแล้วกัน เฮียเน็ตเวท ติดไฟติดไฟเปียงเอ้ยแป๊บติด
เย้ วู้มาไว้เย้
เฮียติดไอ้สัตว์
เว้ยเอ้ย มาดิ
เฮีย
สัตว์
ไอ้ที่บวก4ทำไมกูต้องลุ้นแบบนี้วะเฮีย
โอ้พี่มัน5 ล้านล้านพี่ชาย
อะไรกูหมดเลยอ่ะกูเอาไอ้ตัวพันล้านมาล้านล้านมาตีอ่ะไอ้เฮียว่าไงอ่ะ
เฮียมัน5 ล้านล้านพี่
บวก5มันไม่มีอะไรเว้ยต้องยอมไปก่อนอ่ะ
ยอมพี่ถ้าบวก5นี่คือต้องยอมจริงพี่
เนี่ยเอาดูนะบวก5นะเว้ย123มึงดูดิแค่เนี้ย
ไม่รู้ เอาง่ายๆไร้กาดแม่งตัวละ 20,000 นะ
มึงดูราคาดิ
<laughs> ได้ครึ่งหลอดนะเว้ย
10 ล้านล้านน่ะไอ้เหี้ย10ล้านล้านน่ะ ไอ้สัตว์ เนี่ยกูเอาไร้กาดเข้ามานะเว้ยตัวนี้ 15,000นะมึงลองคิดดูเว้ย 15,000กูเอาไร้กาดเข้ามานี่ตัวนอกนะเว้ย
15,000 ได้ครึ่งหลอดพี่
ไอ้เหี้ย อ่ะกูเอาเข้ามากูเอาแบบตัวเนี่ย stat แบบเวอร์ๆลงมาเนี่ย4ตัวแล้วนะเนี่ยกูต้องตีบวก5เกือบ2หลอดอ่ะ ไอ้เหี้ยมันต้อง124อ่ะ
ใช่พี่ต้องใช้ประมาณ124พี่
124อ่ะ
สระไอไม้ม้วน
วู้เหี้ยโคตรบันเลยวะสัตว์
เมื่อกี้นี่กูใช้เงินไป2ล้านล้าน2ล้านล้านเพื่อตีมันอ่ะ2ล้านล้านนะเว้ยกูใช้เงิน2ล้านล้านเพื่อตีเน็ตเวทบวก4อ่ะ อ่ะแล้วดู stat บวก4ดิมันจะได้ full อันนี้เท่าไหร่บวกเท่าไหร่บวก4หรือบวก3
อันนี้ไม่รู้พี่ บวก3ป่ะ
บวก3เหรอ ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ
โอ้พี่เก่งพี่
3หรือ 4 3หรือ4เอากันแน่3หรือ 4บวก4เหรอ
บวก4เหรอ
โห เป๊ป
พี่
ไม่น่าเกลียดอ่ะ
พี่ไม่น่าเกลียดพี่ชาย
ไอ้เหี้ยไม่น่าเกลียดอ่ะ
ไม่เก่งพี่
ยิงทองอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วมึงลองบวก5เว้ย บวก5แล้ว full color บวก5ไอ้สัตว์ โคตรพ่อโคตรแม่
โอ้ยเหี้ย
อ่ะไอ้เหี้ย โคตรพ่อโคตรแม่อ่ะ เอาผมลองเอาบวก4ไปเทียบกับ LN แล้วกันที่เขาตัวละ 50,000 ใช่ป่ะเน็ตเวทอ่ะ ตัวละ 50,000 ใช่ไหม อ่ะเน็ตเวทคือตอนนี้เน็ตเวทราคาเท่าไหร่นอก และมูลค่ามัน3 ล้านล้าน เน็ตเวทนอกเท่าไหร่อ่ะผมเอาบวก8ไปเทียบกับ full color ของมันนะ
คนละปีพี่อันนี้ของไอคอนธรรมดาพี่ต้องไปเทียบ The Moment พี่
อ๋อโมเมนต์ อ่ะลองเทียบนะลองเทียบนะเน็ตเวทเท่าไหร่ตอนนี้ได้ไปขายเท่าไหร่ LN เน็ตเวท LN เท่าไหร่
เน็ตเวทเอ็นน่าจะไม่แน่ใจพี่น่าจะหลักหมื่นมั้ง 50,000 ประมาณนั้น
50,000 อ่ะ ดูเน็ตเวทดูดิ ดูเน็ตเวท LN
ดู
ไอ้เหี้ยเจอกับ บวก4ผมอะ 3-4 หมื่นแล้วมึงดูบวก4ดิ ไอ้เหี้ย คนละขั้ว
เก่งกว่าเยอะพูดกันตรงๆอ่ะ
โอ้โหบวกหมดเลยอะ บวกหมดทุกอย่างอะ
โอ้โห XP ไม่ใช่ปัญหาหรอกจริงๆถ้าจะใช้ตัวเนี้ยตรงจริงด้วย
ไม่ HP ไม่ใช่เรื่องยากอะ HP อะไม่ใช่เรื่องยาก
มันปรับได้ XP ไม่ใช่ปัญหาเลย แล้วพูดง่ายๆเราลองคิด AI ของ LN กับ AI ของ The Moment นะเว้ย AI Icon Moment นะเว้ย
ดูเด็กแค่บวกแค่นี้มันยังไงนี่เลยอะ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรผมมองว่าอะไรอะมันขายไม่ออกอยู่แล้วเว้ยยังไงคนก็ไม่มีทางซื้ออะไรผมอะที่ผมเอาไปตีอย่างไอ้อะไรชื่ออะไรนะไอ้เป๊ป ที่กูไป
ดีอาร์ตเหรอพี่
ดีอาร์ตอะขายไม่ออก
ดีอาร์ตอย่างเงี้ย เดอะเขาอย่างเงี้ยอะ
เมื่อก่อนนี้ตัวแพงเขาเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ปีเตอร์เขาอย่างเงี้ย
เขาอะเดี๋ยวลดมาประมาณ 30,000 40,000ได้ซ้ำ 30,000 40,000เขาอะ คุ้มคุ้มเติมไป 20,000ได้เนเวทบวก4คุ้ม คุ้มกาลีน่าคุ้ม
ซีโอตีบาท
ดีดีนะกูไม่เอาตัวนี้ออกมาตีไอ้เป๊ป
ตัวไหนพี่ตัวนี้โค้ดเหรอเฮ้ยพี่อย่าพี่ชาย
เนี่ย
มันขายออกพี่ ตัวนี้โค้ดพีดีบีมันขายออกเลย
ไอ้แพ็คเคี้ยอะไรวะเนี่ยอันเนี้ยเอาอันเนี้ยเนี่ยสิ้นเดือนไม่สิ้นใจเนี่ยไอ้เหี้ยมา
<laughs>
เนี่ยอ่ะกูรีวิวให้ว่าเป็นไงสิ้นเดือนไม่สิ้นใจนะ
ผมเห็นคนอยากลองกันเยอะเห็นโพสในกลุ่มว่า
อ่า
รีวิวให้ดูหน่อยครับเป็นไงมาดู
อ่าดูอ่ะรีวิวให้ดูอ่ะ
อยากเห็นใช่ไหม มึงสิ้นชีพอะตอนเปิดอะ
อ่ะ
อุ้ยได้มัน20,000คุ้มจัดคุ้มมาก
เอาเฮ้ยไฟมาว่ะอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย VTB
โอ้
อุ้ยก็ เท่าไหร่แพ็คละ800แพ็คละ800ใช่ไหม900แพ็ค900
ก็ประมาณ
ดูได้มา
100,000
40ตะกี้ได้มา40ปะ
แต่ได้มา 40แล้วนะได้มา40
40 ล้าน 40ล้าน ได้มา40ล้าน
อุ้ย
เท่าไหร่40 17
57เอ้ย40
คุ้มไหม
70
คุ้มไหม
โอ้70โอ้
70 800อ่ะคุ้มไหม 70 800
อืม อืม อืมไม่รวมหักภาษีแถมเผื่อขายไม่ออกอีก
เที่ยเน็ตเวทสัตว์5 ล้านล้าน ไอ้เหี้ย
พี่ชาย
5 ล้านล้าน
บ้า
โคตร
มันบ้าไปแล้วพี่
มีใครจะเอาเน็ตเวทอีกตัวไหมครับขายผมใช้เอ็มมีใครเอาไหมไปตีเองเลยบวก3อ่ะ ไอเป๊ปใช้เวลา4
ไม่ยาก
ชั่วโมงไม่ยากบวก3อ่ะแต่บวก4อ่ะ
<laughs>
ยาก
ใช้เวลาแป๊บเดียวปกติใช้เวลาแป๊บเดียว
เฮ้ยแต่บวก 4 มีคนทำไหมแบบตีไปเรื่อยๆเป๊ปได้ปะวะบวก4อ่ะ
ก็คือ ตีท้อพี่พูดกันตรงๆอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่พี่ตีท้อพี่
แล้ว5% 1หลอด 5% 1หลอดเท่าไหร่เป๊ป
หมายถึงบวกห้าเหรอพี่หนึ่งหลอดใช่ไหมครับ
ใช่บวก 5 อ่ะประมาณเนี้ยหลอดแค่เนี้ยหลอดแค่เนี้ย
อ่า ถ้าเต็มหลอดเอาเงี้ยเหรอเต็มหลอดมันคือ50%พี่
อืม
เต็มหลอดมันคือ50%เพราะฉะนั้นทุกๆหนึ่งหลอดมันคือ10%
แล้วถ้าแค่นี้อ่ะ
5%ไงพี่ชาย
เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
กี่เปอร์เซ็นต์5หรือ10
5%พี่
แล้วถ้ากูตีติดขึ้นมา
เต็มหลอดมันคือ50ทุกๆหนึ่งหลอดคือ 50%
ถ้ากูตีติดขึ้นมา
มันคือ5%พี่ชาย มาเว้ยทุกคน
ถ้ากูติดขึ้นมา
มาดูกันว่าพรุ่งนี้ CEO จะลงคลิปกินพิซซ่าหรือเปล่าครับกาลีน่าเขาจะลงคลิปกินพิซซ่าหน้าเพจ
ไม่เก็บ ไว้ตอนที่เราเปิดกิจดีกว่าเราเอาตอนเปิดกิจเราได้
ใช่พี่
stat เยอะๆสัก120อะถ้า100เนี่ยอย่างเงี้ย122อย่างเงี้ย อะประมาณเนี้ยผมพอเล่นได้ ผมพอวัดได้อะ
อืม
อันเนี้ยแบบเนี้ยผมพอวัดได้เว้ย
13%
เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าเราต้องหาตัวอะไรมาตีถึงจะได้1หลอด อันหนึ่งนะ
เออพี่ลองกดดูอะไรมาดิพี่
มันใช้เท่าไหร่อ่ะ
พี่ลองกดตีบวกมาดูพี่แล้วก็ลองซื้อวัตถุดิบอะ
เออ มันใช้ stat เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง
คนละตัวพี่คนละตัว
อ๋ออีคนละตัวสัตว์ดูผิด The man that got bad son in a monster ฮะ โอ้พ่อมึงอ่ะ เฮียพ่อมึงอ่ะ สัตว์ กูต้องใช้125ตี หลอดหนึ่ง
<laughs> ตัวพวกเฮียเนี่ยมันไม่มีด้วยพี่ผมจะบอกให้ไม่มีด้วยตัวพวกเฮียเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยไม่มีสักตัวพี่
มันมีเป๊ปมันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่ง มันมีตัวหนึ่งนี่ไงตัวนี้ไงเป๊ป นี่ไง
อะไร
นี่ไง124อ่ะรามอ่ะ
<laughs> โอ้โห
เฮีย โหยสัตว์แล้วแม่ง 50% แตกเยอะแยะมาแล้วบวก 5
เยอะแยะพี่มากมาย
ไอ้ ไม่แล้วไอ้คนตีตอเลสมันตีได้ไงอ่ะ ไอ้ตอเลสมันถูกกับของผมไหม
ต้องถามว่าเขาใช้กี่หลอดดีกว่าพี่อันนั้นอะ
เขาน่าจะใช้เต็มหลอดกูเคยดูอยู่ตอเลสอ่ะ
เต็มหลอดอะพี่
ใช้124 5ตัว ตอร้อยอ๋อตอเลสมันใช้
มัน 124
124แต่อันนี้มันคือ 125
อ่า ใช่พี่
อ่ะแต่ลอง124เต็มหลอดไหมของเขาเต็มหลอดไหม124ถ้า124ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ4หลอดกว่า
อืม เกือบเกือบหนึ่งหลอด
โหย เฮีย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างเงี้ยกูไปซื้อตำนานมาแล้วก็